สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาราโซนค่ะ แค่เต็นท์ยัง หกหมื่นห้าพัน ใช้ของแบรนด์เนม ลุยป่า โซเชียลแฉโทนี่รักธรรมชาติต้านทุนนิยม แต่ใช้แบรนด์เนมเข้าป่า จากกรณีนักแสดงหนุ่มโทนี่รากแก่น หรือธีรชัย วิมลชัยฤกษ์ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมือง อยากเห็นนายกคนใหม่ แต่คนกำลังมุ่งประเด็นไปที่แคปชั่นของเจ้าตัว เนื่องจากมีการเอ่ยถึงกลุ่มคน เจ้าตัวขอวางตัวเองเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ขออยู่ฝ่ายธรรมชาติ ล่าสุดได้เกิดเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้ง เมื่อชาวเน็ตได้ขุดแหลกถึงไลฟ์สไตล์ชีวิตของหนุ่มโทนี่ ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะหันมาสนใจ และใส่ใจการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ ขี่มอเตอร์ไซค์ สร้างบ้านหลังน้อย ปลูกผักกินเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตใกล้ธรรมชาติของโทนี่ ก็ไม่ได้ตัดขาดหรือปฏิเสธทุนนิยมอย่างเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น บ้านที่เขาใหญ่ ท่ามกลางธรรมชาติก็ราคาหลักสิบล้านบาทขึ้นไป อุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้งที่ราคาไม่ใช่น้อย เต็นท์ The North Face ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท ตู้เย็น ในบ้านกลางป่าที่ราคาหลักแสน โต๊ะปิงปองที่ต้องอาศัยการนำเข้า ราคาร่วมแสน ถังเก็บความเย็นที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ไม่นับอุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้งอื่นๆ งานนี้คนถึงกับตั้งคำถามว่า โทนี่รักธรรมชาติจริงๆหรือไม่ และต้านทุนนิยมจริงๆหรือไม่ เพราะไลฟ์สไตล์การเดินป่ารักธรรมชาติของโทนี่ดูเข้าคอนเซปต์รักป่า แต่ไม่เข้าคอนเซปต์ต้านทุนนิยมสักเท่าไหร่ อุปกรณ์หลายชิ้น ราคาแพงโดยไม่จำเป็น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราโซนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ